สวัสดีครับ ร้านแบงค์โบ๊ทนะครับ อู่โบ๊ทแปลงหน้าทำสีรถยนต์ วันนี้พาชมเจ้า All New สองพันยี่สิบ นะครับ ตัวสูง ก็มีเสียหายนิดหน่อยนะครับ เรื่องบอดี้คัสซีนะครับ ตัวถังจุดเม็ดอาร์คต่างๆ ไม่ต้องห่วงนะครับ กลับไปเนียนๆ ข้อจะอู่แบงค์โบ๊ทหล่อกว่าเดิมทุกลำแน่นอนเลยนะครับ ลูกค้า เอามาชมกันนะครับ กับสีแดงแก้วยอดฮิตปีนี้ปังมากนะครับสำหรับสีนี้ลูกค้าถูกใจชอบกันเยอะครับ ก็มีทำในห้องเครื่องด้วยนะครับสำหรับลำนี้ ถ้าห้องเครื่องนะครับ ยังเก็บโล่งไม่พอใจนะครับ อันนั้นรอยมีถลอกนะครับ อันนี้เดี๋ยวซ่อมพรุ่งนี้นะครับ เก็บโล่งไม่พอใจครับ ก็ยังไม่แนะนำให้ทำสีนะครับ แล้วค่อยกลับมาทำใหม่ แล้วท่านใดคิดว่าโอเคพอแล้วไม่แต่งแล้วนะครับสำหรับห้องเครื่องก็ทำสีได้เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวทำสีไปแล้วเราไปรื้ออะไรออกนะครับ จะเป็น รอยยึดน็อตอุปกรณ์ต่างๆครับ ลูกค้าก็จะเสียเงินสองรอบสามรอบนะครับ แผงจิ้งหรีดการปัดน้ำฝนนะครับ ก็พ่นให้ก็จะหมดปัญหา ซีดนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวปัญหาร่อนด้วยครับ ตามมุมงานครับ ขอบงาน ตัวคิ้วยางหลังคานะครับ ก็จะไม่เปิดไม่ว่ารถจะทำสีเดิมหรือสีใหม่นะครับ ในส่วนนี้ แล้วก็ตัว ยางรีดน้ำกระจกครับ คันนี้นะครับ เดี๋ยว เข้ามาทำเพิ่มนะครับสำหรับภายใน ภายในจะดูสปอร์ตนะลูกค้า พ่นตามกรอบแผงคอนโซลนะครับ ก็เดี๋ยวพ่นเพิ่มเติมตรงนี้ แต่เดี๋ยวพี่เขาก็กลับมาทำมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้พี่เขารีบรับรถเพราะว่ารถจอดไว้พอสมควรแล้ว เขาบอกว่าเบาะลำนี้ แพงด้วยนะครับ ประมาณแสนกว่าบาทสองแสน พวงมาลัยนะครับ แท้ ภายในอะไรต่างๆทางบริษัทประกันภัยไม่ได้ให้นะครับ ลูกค้า ไอ้ตรงนี้เวลาใช้ประกันช่วยแล้วก็เป็นส่วนเพิ่มเติมเอง ครับ ยางขอบหลังกระจกนะครับ จะไม่เปิดการทำงานของสีใหม่ใดๆทั้งสิ้น สำหรับท่านใดที่ต้องการทำรถหลังปีใหม่รบกวน ติดต่อกันทางไลน์นะครับ B A N K B O A T เจ็ดแปดเก้าเก้า นะครับ ส่งเพื่ออมาจำคิวไว้ สองพัน บาทนะครับ ในส่วนนี้ เรื่องประกันภัยนะครับ ถ้ารถลูกค้ามี อายุประกันมาประมาณ สองสาม ปีเนี่ยครับ มันก็จะน่าจะช่วยลดประมาณ หมื่น หมื่นสอง นะครับ หรืออาจจะเยอะหรือจะน้อยกว่านี้ก็ต้องดำเนินการเปิดเคลมรอบคันก่อนนะครับ บางบริษัทก็ไม่ให้เปิดหรือว่าถ้า excess เยอะมาแล้วเนี่ยมาหักลบกันปุ๊บ ลูกค้าอาจจะเหลือเงินที่ได้จากประกันภัยสีเดิมประมาณ ห้าพัน ก็ได้ excess คืออะไร คือส่วนที่ประกันเขาให้ร่วมจ่ายครับ ร่วมจ่ายก็คือสมมุติผมได้จากประกัน ห้าพัน ใช่ไหมครับ แล้วก็เขาบอกว่า excess ลูกค้า หมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็สีเดิมเกรดปกติของประกันภัยผมก็อาจจะได้ สองหมื่น ครับ ก็คือเป็นเคมีตัวธรรมดานะครับ แต่ถามว่า มันคุ้มไหมทำ สองหมื่น ผมไม่คุ้มครับสีเดิม ก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับ ลูกค้าสำหรับ F C ทุกท่าน ยังไงก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ ที่ไลค์และแชร์ให้ผมตลอด อยากจะดูอะไรยังไงแบบไหน request มาได้นะครับ จะให้เจาะจงยังไงครับ เรื่อง การทำสีครับ ขั้นตอนการทำหรือว่าเรื่องงานประกันรบกวนโทรโดยตรงนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก แปด เก้า สอง สอง เจ็ด แปด เก้า นะครับ ไม่ทำไม่ได้ว่ากันนะครับ รายละเอียดเยอะครับ ต้องคุยต้องอธิบายครับ มันมีเรื่องของประกันภัยว่าต่อมากี่ปี โน่นนี่นั่น เอกสารครับ เจ้าของรถ เรื่องการโทรแจ้งเปิดเคลมอะไรอย่างเงี้ยครับ บางท่านไม่เคยทำอะไรเลย ไม่มีข้อมูลเลย แล้วก็ส่วนมากจะรับฟังข้อมูลกันมาผิดๆ เป็นรับจัดฉากแปลงหน้าโน่นนี่นั่น ทางอู่ไม่มีนโยบายทำตรงนี้นะครับ ทำไม่เนียน ก็โดนฟ้องร้องกับฉ้อโกงได้นะครับ สิบเท่าอย่าไปคิดว่าเราจะหวัง เอาแต่เงินเขาให้เขามาช่วยครับ คิดกลับกันครับ ว่าถ้าเป็นบริษัทเราเองเนี่ย เราจะทำยังไงเพื่อให้การฉ้อโกงมันน้อยที่สุดนะครับ ยังไงก็ฝากผลงานไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชม ครับ สวัสดีครับ